สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยพบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเวลากาแฟนางบอกแบะกับพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็ยก story กกอกมาเล่าสู่กันฟังอีก มาเล่าสู่กันฟังอีกล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สังคมให้ความสนใจ วันนี้มาดามหน่อยหยิบยกประเด็นว่าด้วยเรื่อง อัจฉริยะพบสาวิตรีนี่แหละค่ะพี่น้องคะวันนี้ชื่นชมชื่นชมมากๆในกรณีที่ลงข่าวแล้วเห็นข่าวจากไทยรัฐทีวีจากอมรินทร์ทีวีจากช่องแปดอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยดูข่าว โดยเฉพาะอมรินทร์ทีวีเนี่ยดูข่าวตอนที่ ติดตามคุณอัจฉริยะที่บอกว่าลงกกอกแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ไปพบแม่สาวิตรีแล้วก็คุยกันหลายเรื่องหลายราวอย่างที่ว่ามาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่ฟัง คร่าวๆค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยเห็นแล้วถือว่าชื่นชมชื่นใจเห็นรอยยิ้มของแม่สาวิตรีแล้วก็ถือว่าโอเคเราไม่พูดถึงคดีค่ะพี่น้องค่ะเราไม่ต้องพูดถึงคดีว่าเหตุการณ์นี้ใครเป็นคนทำเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเหตุการณ์นี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะตอนนี้ก็เก้าเดือนเก้าเดือนแล้ว เก้าเดือนแล้วเราก็ยังไม่รู้ซึ่งเราก็รอทุกคนก็รอจากที่มีข่าวเยอะแยะมากมายแต่คราวนี้คือเราก็ไม่ได้ไปฟันธงตรงนั้นว่าใครเป็นใครเพราะว่ายังไม่ได้ออกหมายจากจับจากทางตำรวจเราเองก็ได้แค่คิดไปทางโน้นคิดไปทางนี้ก่อนหน้านั้นมาดามเราก็คิดเหมือนกันว่าแม่สาวิตรีเป็นคนทำพลาดหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เจตนาแต่อาจจะทำให้น้องเสียชีวิตโดยการที่อาจจะนู่นจะนี่หรือเปล่าเราไม่รู้หรือรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าเราไม่รู้อันนั้นก็คือเรื่องกรณีคดีไปนะพี่น้องแต่เราเองก็ยังไม่รู้รอคำตอบจากทางตำรวจว่าจะมีการออกหมายจงหมายจับถ้าเขาไม่มีหลักฐานแน่นหนาพอมันก็คงจะออกหมายจับไม่ได้อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะซึ่งมันยืดเยื้อมาเก้าเดือนอย่างที่เรารู้กันอันนั้นเป็นเรื่องคดีไปแต่คราวนี้ความยิ้มแย้มแจ่มใสก่อนหน้านั้นอย่างที่ว่ามาดามหน่อยเล่าคร่าวๆนิดนึงกลับไปตั้งแต่เกิดเรื่องก็เข้าใจอยู่ว่าแม่สาวิตรีเป็นผู้สูญเสียเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็คือมีการโศกเศร้าเสียใจทุกคนก็ต้องเป็นล่ะค่ะพี่น้องคะเราก็เข้าใจอยู่แต่ที่มาที่ไปของคดีเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นขณะเดียวกันก็คือแม่เขาก็หน้าไม่ยิ้มไม่แย้มไม่แจ่มไม่ใสไม่รับแขกนั่นแหละค่ะพี่น้องขาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสใครจะเข้าไปหาก็จะโดนฟ้องโดนร้องหรือโดนดุโดนด่าไม่ให้คำตอบไม่ให้อะไรยังไงกับนักไม่ว่าจะเป็นนักข่าวไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นั่นคือที่มาที่ไปตั้งแต่ต้นที่ไม่ได้รับความสนใจอะไรเท่าไหร่ตอนแรกๆค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้ค่ะพี่น้องขาเมื่อวานเมื่อวานที่บอกว่าสองวันก่อนที่คุณอัดลงไปกกอกแล้วไปทำเรื่องทำราวไปร้องไปฟ้องไปซักไปฟอกนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็ไปหาไปเยี่ยมเยือนแม่สาวิตรีอย่างที่ว่าก็ได้รับความ ต้อนรับอย่างดีเราเราสังเกตเห็นเนาะพี่น้องเนาะ การยิ้มแย้มแจ่มใสของแม่สาวิตรีแม้กระทั่งพ่ออนามัยเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วมาดามหน่อยมองให้ว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนอยากเห็นล่ะค่ะพี่น้องค่ะในโซเชียลในสังคมเราอยากเห็นรู้ว่าเป็นผู้สูญเสียก็จริงค่ะพี่น้องค่ะแต่การกระทำก่อนหน้านั้นมันไม่น่าสงสารแต่ตอนนี้มันน่าสงสารน่าสงสารคืออะไรเขาเป็นผู้ที่ มาดามหน่อยบอกว่าสาวิตรีเนี่ยแม่สาวิตรีนี่เป็นคนฉลาดค่ะพี่น้องคะเป็นคนฉลาดฉลาดตอบฉลาดเลือกที่จะตอบฉลาดพูด ถ้าจะพูดเปรียบเทียบก็เหมือนไอเขาเรียกอะไรพูดนิ่มๆแต่แต่ได้ใจความพูดนิ่มๆแต่เชื่อดเฉือนพูดนิ่มๆแต่ ฉลาดพูดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เขาเรียกอะไรใบมีดอาบน้ำผึ้งประมาณมีดโกนอาบน้ำผึ้งประมาณก็ก็ก็เปรียบเทียบกับสาวิตรีได้เพราะว่าเขามีเทคนิคในการพูดเขามีเทคนิคในการตอบตอบแต่ละครั้งแต่ละคำเนี่ยเหมือนคนมี ความคิดดีๆเลยล่ะค่ะพี่น้องคะในการตอบคำถามเขาเช่นเราเห็นคุณอัจฉริยะไปเมื่อวานแล้วก็ไปยกมือสวัสดีสวัสดีกันแล้วก็นั่งพูดคุยกันแล้วก็นักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์ นักข่าวช่องไหนช่องไหนก็สามารถที่จะเข้าใกล้ตัวได้สัมภาษณ์พูดจามีการโต้ตอบในสิ่งที่ไม่ไม่ทำให้เป็นผลร้ายต่อคดีอย่างที่ว่ามีการยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดคุยกับคุณอัจอย่างดีแล้วคุณอัจเองก็มีการบอกว่าจะแนะนำทนายเพื่อที่จะช่วยคดีนี้ให้มันถึงที่สุดให้มันสิ้นสุดให้มันจนจบอย่างที่ว่านี่คือเป็นสิ่งที่ดีแนะนำทนายให้อย่างที่เราได้ยินข่าวจากออกข่าวเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีแต่ที่ดีที่สุดมาดามหน่อยมองว่าการยิ้มแย้มแจ่มใสของผู้สูญเสียนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะโอเคก็เข้าใจอยู่เพราะว่ามันหลายเดือนมาแล้วก็น่าจะทำใจได้เข้าใจค่ะพี่น้องค่ะแต่แต่เราก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านั้น หลังจาก ที่ มีปัญหามาประมาณ สองสาม เดือนอย่างที่ว่าก็ยังอื้ออึงก็ยังก็ยังบูดอึ้งตึ้งอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยให้คำจำกัดความของแม่สาวิตรีบอกว่าไอ้เกิดไอ้เกิดเรื่องขึ้นมาก็โอเคเข้าใจเสียใจแต่พอบูดอึ้งตึ้งอึ้งตึ้งเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าหรือไม่ก็ช่วงที่ท่านศิระไปก็บอกว่าให้ นักข่าวอะไรยังไงไม่ต้องไปกินไปนอนตรงนั้นให้ออกจากพื้นที่มาเช้าเย็นกลับไปประมาณนั้นน่ะก็คือเป็นสิ่งที่เขาพูดตั้งแต่ต้นมันก็เลยทำให้กระแสตอบรับไม่ดีไม่ดีค่ะพี่น้องคะแต่ตอนนี้มันกลับค่ะพี่น้องคะตอนนี้กลับนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นอยากดูแล้วค่ะสูญเสียคือสูญเสียเข้าใจทำใจได้แล้วก็ถือว่าโอเคแต่ตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสตอบนักข่าวพูดคุยอะไรถึงคุณจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับคดีไม่ต้องไปพูดถึงคดีก็ถือว่าโอเคเพราะว่าคนที่เข้าไปเนี่ยแน่นอนล่ะค่ะเขาก็ต้องมีการถงการถามถ้าคุณอยากตอบก็คือตอบถ้าคุณตอบไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบแต่การยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับแขกนี่เป็นสิ่งที่อยากเห็นเราก็อยากเห็นล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเป็นสิ่งที่มาดามหน่อยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดล่ะค่ะและความสงสารประชาชนให้ใจแล้วก็สิ่งที่ โซเชียลสังคมเขาติดตามอยู่เนี่ยเขาก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วย แล้วก็ก็จะในใจเขาจะมีสิ่งที่ดีๆ แล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าเอ็นดูน่ารักสงสารมันก็จะเป็นไปได้แหละค่ะพี่น้องคะตอนนี้กำลังตีตื้นขึ้นมาอย่างที่ว่าอีกฝ่ายก็กำลังโดนถล่มหลายเรื่องหลายราวแต่แต่สาวิตรีนี่ก็คือเด้งขึ้นมาในส่วนที่ดีๆเป็นส่วนที่ดีบวกอย่าง ไม่ไม่ใช่เป็น negative เป็น positive อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะนี่คือเป็นสิ่งที่ดีละค่ะโอเคอันนี้คือหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังเป็นสิ่งที่ดีอยากเห็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะทุกคนก็อยากเห็นเนาะสูญเสียก็สูญเสียเศร้าโศกเสียใจเราเข้าใจแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับแขกพูดคุยกับผู้คนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้เป็นสิ่งที่อยากเล่าสิ่งที่ดีๆค่ะพี่น้องคะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ